ไปวิไป
ไปไหน
ไปไหนก็ได้ ซื้ออะไรไหนเครื่องบินอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจะไปก่อนเครื่องบินจอดก่อนจอดก่อน
หนึ่ง บินเอารถ
ไหนอะ
คนชอบขับรถแป๊บหนึ่งนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกรถก่อน
ไปซื้อเร็วๆหน่อยดิ
รถไป
เร็ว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 
อีก ซันเดอร์นี่ดีกว่าเอ้ยไม่มีตังค์อ่ะ
โอ้ย ไม่มีตังค์เหรอนั่นเราซื้อให้กัน เอารถเอารถถังที่นั่งสองคนนะ
อ่าสองคนเมีย
มี
อ่ะเอาเลย
มีดีรออยู่ตรงไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อันหนึ่งกำลังเอารถอยู่หารถที่นั่งได้สองคนแล้วก็ราคาถูก นี่นั่งได้กี่คนวะ อืมไม่ว่านั่งได้กี่คนไอ้รถลาน
ขึ้นเครื่องบินอีกนั่งได้สิบสองคนน่ะขึ้นเบ้า
ไอ้รถคันนี้น่าได้สองคน
อ่ะเครื่องบินนี่เบ้าเครื่องบินเนี่ยเนี่ยไปเอาไปเอา
เครื่องบินเหรอยาวเครื่องบินเอารถเลยดีกว่า
ไหนรถรถอยู่ตรงไหนวะจอดออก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 ทางไหนเนี่ย
นายคนเดียวดูไหมว่านั่งรถ เฮ้ยประตูตรงไหนวะ จะโดนผู้นั่ง
ไหนอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
รถถังเนี่ย
อยู่ไหนแล้ว
เอารถยางซื้อรถยาง
ยัง
เอาเราซื้อให้กันเดี๋ยวตั้งชื่อรถว่า <laughs> ตั้งชื่อว่าอะไรดี C A R คา
ดันเต้บิ๊กเนี่ยดันเต้บิ๊ก
คาบูมคาบูม คาเขียนคาถูกไหมว่าคาบูมตั้งชื่อรถคาบูม คาบูมนะหารที่ชื่อรถคาบูมที่นั่งได้สิบสองคนเราซื้อแล้วเรามีเงิน
อยู่ไหนวะ
หารถที่ชื่อคาบูม
เอ้ยขอขับ
ไม่เจ้าเจ้าของคนซื้อนั้นที่ขับได้บีดีขับไม่ได้บีแค่นั่ง
และจะขับผมละ
เราอยู่นี่เราอยู่นี่เอ้ย
รถหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยรถหายไปไหนวะ
เมื่อกี้ลงไหมเหรอรถเลยหาย
เออ เอารถหายไปไหนวะ เอา รถหายไปไหนชิบหายแล้ว เฮ้ยขึ้นบินเปล่าวะเอาคือรถไป อุ้ยขึ้นลำใหญ่เฮ้ยนั่งขึ้นลำใหญ่ได้ไหมนั่งลำใหญ่ได้ไหม ไปนั่งขึ้นเป็นลำใหญ่ดีกว่านี่ตามมา
เอาไปไหนแล้วล่ะ
นี่อยู่นี่
อ๋อเรือลำใหญ่ลำใหญ่ลำใหญ่
ไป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 นั่งไปนั่งไปนั่ง รีบนั่งเลยรีบนั่งเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันออกก่อน กด E ขึ้นเลยโอเคอยู่ที่สวนปืนเว้ย เราเราได้อยู่สวนปืน ขึ้นขึ้นยานยังขึ้นขึ้นบินขึ้นเครื่องยัง
แล้ว
อยู่ข้างท้ายเครื่องบินเลยเหรอ
อยู่ข้าง
ไม่อยู่ข้างท้ายเราเห็นในข้างเราเห็นจะดูชื่อได้ด้วยก็สามารถดูข้างท้ายได้
อยู่เอออยู่ท้ายเลยว่ะไม่ดีเลย
อยู่ท้ายเครื่องบิน ต้องกดทีดิจะเห็นตัวเครื่องบินให้กดทีดิต้องกดตัวที เนี่ยขึ้นไปเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะออกทีวะ
อยากนั่งตรงนั้นน่ะ
นั่งไหนอะข้างบนเหรอ
อันสองอ่ะ
ชั้นสอง มันจะสุ่มไว้นั่งเราตั้งชั้นสองเนี่ย ใช่นั่ง วี ไอ พี มั้งเอ้ย
ออกกดออกก่อนดิกดออกก่อนดิให้ได้นั่ง
ไม่ให้ โอ้ยหกคนแล้วเหลือเหลืออีกหกเอ้ยเหลืออีกหกคนแล้วเหลืออีกหกคนหกคนเด็ด โอ้ยมีลำใหญ่โอ้โห นั่งได้สามคน นี่เครื่องบินแอร์บัสเว้ย
ไปต้องร้อยคนขึ้นมาก่อนเว้ยเอ้ยบอกบอกนะ ว่าว่า เวลาเวลาสามไอไอที่สามเหลือเหลือกี่คนเหลือกี่คน
ไม่เหลืออีกสามเอ้ยเหลืออีกห้าคนเหลือห้าคน
เอ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่อันที่หกเว้ย
เดี๋ยวดูดูก่อนเอออยู่อันที่หก
นี่ อยู่
เป็นชื่อ เราอยู่อันที่
อยู่อยู่ข้างหลังอามีนอยู่ข้างหลังอามีน
เราอยู่อันที่สองเราอยู่อันที่สอง
อยู่อันที่หกอะอยู่ข้างหลังอามีนอะ
เฮ้ย นั่งนั่งอยู่ยังไงนั่งอยู่ข้างในอ่ะ
เออ
เป็นไงนะโอเคบินออกแล้ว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  เดี๋ยวนั่งนั่งเครื่องบินแล้ว
นั่งยืนอยู่บนหัวแหละยิง
เฮ้ยเครื่องบินตกเครื่องบินใครตกวะ เดี๋ยวนั่งเครื่องบินแล้วเว้ยนั่งแล้วนั่งแล้ว เหมือนจริงมันเล่นจะหนุกเว้ยนั่งเครื่องบินจะรู้สึกมาเมาด้วยเมาเครื่องบินอะรู้สึกเราเมาเครื่องบินแล้วอ้วกอ้วกเลย เออกระตุกกระตุก นั่งลำใหญ่ใจไปบุกแล้วเห็นเอ้ยศัตรูข้างหน้า เฮ้ยศัตรูข้างหน้าแล้วถูกยิง เดี๋ยวนั้นตายหมดเลยแน่ เข้ามาถูกยิงเลย
อ่ะ ยิงดิมีนยิงมัน
เนี่ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเห็นแล้วข้างล่างยิงไม่ถึง ยิงไม่ถึงเอาลงไม่ได้แล้ว กินพักเดียวเลยนะ กินอะไร
อืม
ต้องยิงนั่นหรือเปล่า รีโหลด
มันจะไปลงที่นั้นแล้วไงไปลงแล้วเหรอ
มึงไปลงนั้นเปล่าวะ พี่ดีอยู่ข้างในเป็นไงบ้างข้างในข้างในเป็นไง
ไม่ไม่มันเป็นแบบว่า
อันนี้
มองเป็นมองออกในหัวเครื่องบินอ่ะ
เอ้ยขอนอนขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปหนุกดีถ่ายรูปแล้วกด เอฟ อาร์ เอ้า เฮ้ยกด เอฟ อาร์ มันอยู่ไหนวะ
เออยิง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 
โอ้กด เอฟ ห้า มันมันเปลี่ยนมุมการยิง
เวลาเวลาจะกระโดดออกเครื่องบินทำไงอ่ะ
กด E กด E เอื้อตายหมดเลยทั้งทั้งยาน
อ้าวตายจริงเหรอ
ตายหมดทั้งยานเลย ตายหมด ตายหมดทั้งยานเลย ไม่ดี
เลือกเลือกเลือกที่เกิดดิเลือกที่ตรงไหนอ่ะตรงไหน
เอาฐานแม่ฐานแม่ฐานแม่
มา
ที่ไหนนะ T I A L O Y S เหรอ
เออแหละ T L O เอ้ย T I T I ดิ
โอเค เข้าแล้ว T I T I แล้ว
T I A มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปบุกเลยไปบุกเลย โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ก็จากไหนนะ
ตุกโคตรตุกเลยถ้าได้สู้แบบใหญ่นะ โอ้โหสู้อย่างมันอ่ะไม่ดีอยู่ดิ
ไอที่ทนายถอย
ไม่ขอเอ้ยขอเอ้ยผิดต้องหนเลยต้องหนต้องหนต้องหน เดี๋ยวจะต้องหนไป กระตุกว่าเล่น
มันคนมันหัวคน
โอ้นั้นมันโอ้บุม มันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย ในตัวบิ๊กเบิ้มอยู่
คนแรกหัวคนหัวเราอะ บนฐาน
เออกระตุกว่า ถ้าสู้รบครั้งใหญ่เนี่ยต้องกระตุกเว้ย นั่นไง โอ้ยต้องชัก เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว
บนฐานแล้วอยู่บนฐาน
ยิงผิดคนยิงผิดคนยิงผิดคน บุกเข้ามาแล้ว ต้องคนก่อน นี่ต้องมันต้องป้องกันฐานไว้ มันจะผูกกันนักหนาฐาน เราเนี่ย โอ้ยได้ทีกระตุกเลย เฮ้ยปืนนี้ทำอะไรได้มั่งวะ โอ้ย ดี ดี
ไหนวะ
ทำหนึ่งแล้วก็กระตุกความแหลกมาโคตรแหลกเลย ถ้าเล่นเซิร์ฟบิ๊กแท็กในการจัดกิจกรรมเนี่ยโคตรกระตุกไปใหญ่ นี่ก็กระตุกพอเลย
เฮ้ยโดนอะไรยิงวะ
พวกมันนี่
แล้วสีแดงแม่งเก่ง
เราขอหนีก่อนแล้วกัน เฮ้ยตรงนั้นเจอมันเจอมันเจอมัน ต้องขนก่อน
สีแดงแม่งเก่งเลย เฮ้ยมีคนช่วยเหรออืม
โอ้ยปืนปืนปืน ยิงไม่แม่น ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้เว้ย ลบก่อนแล้ววะ
โอ้ตายเลยกู
ตูม เอาจริง เรายิงไม่ได้วะนั้น ไม่เยอะยิงบูมบูมเลยกระตุกไม่ไหวนะ อ่าจุดว่างเถอะ หนีกันเถอะหนีกัน
ฮะ
หนีกันหนีหนีหนี
ไปไหนอะไปไหนอะ
หนีทันไหม โอ้ยไม่เฮ้ยโหมันมาแล้วมันมาแล้ว
เราต้องคุ้มกันเว้ย
นี่เราว่าเล่นเคาน์เตอร์ดีกว่านะไม่เอาเกมไป
ออเตอร์โกอะไรนั่นนะ
เออ มีดีมีไหม
โดนไม่เป็น
เออตาย ถูกใครยิงวะ โอ้ยมีคนล่องหนใช้มีดเลยที่สีแดง จบเลย โหบุก
มันกระตุกจังเลยวะ
บุกกันใหญ่เลย ทีมเราพวกเราติดกับอยู่ตรงไหนอะโอ้โห ติดกันใหญ่เลยบุกกันเต็มเลย คนโคตรเยอะ
โอ้โห
เยอะอะดูดิ บุกมากันพ่อ
ไปเซิร์ฟไปเซิร์ฟเก่าดีกว่าวัตสันดีกว่า
เซิร์ฟไหนอ่ะ
วัตตันน่ะ
เฮ้ยมีสีแดงยึดตรงนี้แล้วกันแล้ว
ไปเปล่าไปเปล่า
เซิร์ฟตรงไหนวะ
ดับเบิลยู เอ อ่ะเปลี่ยนซื้อไอ้นี่ตัวใหม่ดิ ตัวใหม่อ่ะ
ก็ไปกันนะไปแล้วไทยแลนด์โอ้ไทยแลนด์โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไทยแลนด์ตั้งชื่อรถไทยแลนด์เหรออยู่ไหนอยู่ไหน ปีนปีนอยู่ไหนปีนปีน นี่ไงพี่ดีเห็นแล้วอย่าเพิ่งชน <laughs> นี่หยุดเออ เอ้ย
อยู่ไหนวะ
ขึ้นบนรถแล้ว
อยู่ไหนอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่สองอันนี้ของคันที่สอง ตั้งอยู่ที่สอง
ตรงไหนอะ
อันที่สอง
อันที่สองอยู่ไหนอะ
มองไม่เห็นเหรอ
ค่าค่าคนขับอะนะ
เออข้างๆคนสัตว์อย่าอยู่ข้างบนหัวเว้ย อยู่ข้างบนหัว ไปไหนเวีย ไปไหนดีไปไหนดี
หนึ่งหนึ่ง มีคนจะเข้ามาปะวะ
<laughs> มีใครอยู่เลย
ไปไหนอะเราแล้วมันมี mark map ปะ
มีดิกด อี ซี กด อี ซี ก็กดที่เป็นรูปเข็มทิศไง
แล้วก็
วีแมป
อ๋อเนี่ยนะแล้วแล้วเราอยู่ไหนรู้ป่ะเนี่ย
โอ้ย อยู่ที่ฐานแม่เฮ้ยมีคนเข้ามามีคนกำลังขึ้นมาโอเคมีคนขึ้นแล้วมีคนขึ้นแล้ว
ตรงไหนตรงไหนเราอยู่ฐานแม่ตรงไหนอะ
เย่เย่
มันไม่เห็นบอกเลยว่าเราว่าเราอยู่ไหน
เย่
แล้วแล้วแล้วเราจะ mark จะ mark map ยังไงจะ mark map ยังไง
เออไม่รู้ทำให้เป็น ก็ต้องไปตามแมปต้องไปเลยไม่ดี มีคนขึ้นรถนะอยู่ในที่สาม โอ้ย ตอนนี้เราชื่อเราเป็นสีม่วงวะ
ไปตาม เอ ที วี ลำคันนั้นดีกว่าป่ะ
เออไปเลยไปเลย สวัสดีพวก อุ้ย วันนี้สวัสดีเพื่อน อ๋อ ไปดิ
เฮ้ยมีคนขึ้นมาแล้วเว้ยไอ้รอ
เฮ้ยไปที่ไปทางนู้นทางนู้นมีจุด mark ของเราจะมีจุด mark หนึ่งมีเรามีภารกิจไว้เรามีภารกิจของเรา
ไหนตรงไหนตรงไหน
มันจะมีจุด mark ไว้มันมีภารกิจ ชนเลยชนมัน ชนมัน ชนมัน ชนมันอู้ขับรถเร็ว
ใครไม่ยิงแล้ววะ
ยิงคนอื่น เราของเรามีจุด
ไปไหนวะ
อ่านี่สิ เราคิดไปก่อนนะครับ นำจุด mark ตรงนั้น อ่า
รถแม่งช้าอย่างกระเต่า
กดลองกดชิปที่ไปเร็วไหม
เดิมอะ
มันก็เหมือนเดิมถ้านักเครื่องบินไปเร็ว
ไอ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 คันนี้มันเป็นรถจุดวาร์ปนี่หว่าใช่ปะ
เอ้ยข้างหน้าระวังนะมีหน้าผานะน่าน่าจะมีหน้าหน้าผานะ หน้าผาไหมกลับไปช้าหน่อยกลับไปช้าอ๋อไม่ไม่มีไม่มี เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปแล้วอ่ะพี่ดี แล้วก็ต้องต้องหยุดท้ายเลยแล้วมีสะพานด้วยสะพานมีสะพานด้วย นั่นสะพาน
ไปสะพานใช่ปะไปสะพานใช่ปะ
อืมข้ามสะพาน
บอกทางด้วยไปทางไหน
เฮ้ยเดี๋ยว ภารกิจอยู่ในภารกิจ โอ้อยู่ไกลได้
บอกทางนะไปทางไหน
อืมไปข้ามสะพานก่อน โอ้ยมีคนขึ้นสี่คนแล้วตอนไหนวะ แล้วก็ขอจบภารกิจ
ดีแล้วมันมันมันมาได้สิไม่ได้
ขอจบภารกิจไปก่อนเพียงแค่นี้ครับก็ จบแล้วครับ